ตอนนี้แดงโบราณนะครับก็เข้ามากราบนมัสการ ท่านพระมหาสนั่น สุจิตโต ท่านเจ้าวาดวัดบวรราชบำรุงตำบลธาตุทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวจะ ให้หลวงพ่อเล่าความเป็นมาเกี่ยวกับวัดนี้ครับ
ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่านทุกคน เดิมที อาตมาภาพเนี่ยไม่ได้ จำพรรษาที่นี่นะแต่ก่อนเพิ่งย้ายมาได้ สามปีเนี้ย ได้มาเห็นวัดบวรราชบำรุงของเรา อยู่ในสภาวะที่เสื่อมโทรม ก็เลยขันอาสา มา บูรณะอุโบสถ แล้วก็ บูรณะศาลาการประเรียน แล้วก็ เสนาสนะต่างๆภายในวัด พาญาติโยมได้สร้างตรงโน้นตรงนี้กันจนเป็นรูปร่างขึ้นมา
ก็คือในช่วง3 ปีนี้นะครับ
ในช่วง3 ปี เดิมทีวัดบวรราชบำรุงของเราเนี่ย เป็นสำนักสงฆ์ก่อนก็เริ่มก่อตั้งสำนักสงฆ์ในปี 2522 แล้วก็ได้ขอจัดตั้งวัด ในปี 2529 และได้ รับการจัดตั้งวัดได้นามว่าวัดบวรราชบำรุงในปี 2530 โดยคุณพ่อกำนันประจักษ์คุณแม่หอมสุรกิจบวรเป็นผู้ถวายที่ดินวัด วัดเรามีที่ดินทั้งหมด ประมาณ 12 ไร่เศษ
ก็พอสมควร
พอสมควร <laughs> กำลังทำงานสนุกไม่ถือว่าไม่ใหญ่มาก และทีนี้ก็ มาทำงานลักษณะเชิงรุก ควบคู่กับ การศึกษา แล้วก็ มีทั้งด้านการศึกษาด้านการปกครองด้านการพัฒนา ก็มีพระภิกษุอยู่จำพรรษาตั้งแต่มาอยู่3 ปีนะ10 กว่ารูปตลอด แล้วก็เน้น งานหลักๆ3หลักที่พระภิกษุมาอยู่เนี่ยคือ 1 ต้องศึกษาเล่าเรียน 2 สวดมนต์ทำวัด 3 ช่วยงานวัดก็คือช่วยกันดูแลรักษาวัด
ก็คือนี่เกี่ยวกับการพัฒนาเรียกว่าบวรวัตถุที่ของวัดที่เสื่อมโทรม
ใช่ ใช่ จ้ะจะเสื่อมโทรม
มาในอดีตแล้วก็เกี่ยวกับพระเณรเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
ใช่จ้ะ ใช่ เรื่องการศึกษาก็เน้น
แล้วเรื่องโครงการล่ะครับ
โครงการของอาตมาภาพเดิมทีเนี่ย คือมีความรัก ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วทีนี้เราก็เลยมาคิดว่าเราอยากจะทำ นำหลักของ สมเด็จพระพุทธเจ้าของเรามาผนวกกับศาสตร์ของพระราชา บวกกับความชอบส่วนตัวของเรา
ก็เรียกว่าเป็นธรรมาภิบาล
ธรรมาภิบาลทำงานร่วมกัน แล้วก็ได้ทำโครงการเดิมทีทำโครงการ จิตอาสาปลูกต้นไม้ก่อนแต่ก่อนมีแต่ขยะวัดเรา <laughs> ต่อมาก็ พระเณรไม่เยอะก็อาศัยทำจิตอาสา บอกผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกเทศบาลเนี่ย มาช่วยกันปลูกต้นไม้ก่อนเก็บขยะปลูกต้นไม้ พอวัดได้ที่เสร็จปุ๊บก็ทำโครงการสวนป่าของพ่อ โดยแบ่งโซนพื้นที่ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเน้นต้นไม้ที่โตเร็ว แล้วก็ให้ดอกให้ผลด้วย ทำโครงการสวนป่าของพ่อเสร็จก็มาทำโครงการ เพาะพันธุ์สัตว์ปีกเพื่อขยายพันธุ์สู่ชุมชน นะเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และก็เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับชุมชน ต่อมาเราเห็นว่า ไปเข้าไปดู ศึกษาของโครงการโคกหนองนาโมเดล อันนี้เราก็มาตีโจทย์ว่าวัดเราไม่มีนาจะทำไงทีนี้ ก็เลยเปลี่ยนจากนามาเป็นแปลงผัก ส่วนโคกของเราเดิมทีมันก็คือสวนป่าของพ่อใช่ไหมโคกหนองแล้วก็ พื้นที่เราด้านล่างมันเป็นที่ต่ำแล้วก็แมคโครขุด แค่ปั้นคูรอบมันร่องน้ำแต่ว่าให้เป็นโครงการส่วนนาเราก็จะทำแปลงผักนำน้ำจาก
ทำเป็นร่องน้ำ
ในสระในบ่อเราเอามาลดผัก ก็มันก็ลงตัวแล้วก็ได้2 ปีที่ผ่านมาได้เห็นประโยชน์มากมายช่วงโควิดเข้า วัดเราไม่ได้รับผลแทบจะไม่ได้รับผลกระทบ ในเรื่องอาหารการกินการอยู่การฉันของพระเณร
ครับเรื่องราวที่ท่านได้ฟังจากพระอาจารย์ท่านเล่ามานะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปหน้ากันนะครับ EP 3 นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันให้ได้นะครับ วันนี้จากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ